สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องเชนนี่ เอ้ย เพนเน่อีกเช่นเคยค่ะทุกคน น้องเพนเน่เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหววเพิ่งอาบน้ำเสร็จเหรอลูก เว้ายาก เว้ายากค่ะทุกคน ตัวสัวสิอ่อยได้ เอ๊ะ สร้างเป็น สัวสิใส่เสื้อผ้าใส่หยังให้แล้วทุกคน เป็นคือกันบ่คะ <laughs> ลำไยเลยเมื่อย อาบน้ำแล้ว สัวสิใส่แพมเพิร์สให้ได้นี่ ดิ้นหนาวๆ ว่าแม่นขี้กระเดียนน้อย บัดนี้สัวสิใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อใส่กางเกงให้ได้ โอ้ย ดิ้นว่าซั่น บัดนี้แฮ่งทาแป้งนี่แฮ่งทาให้เพิ่นบ่ได้เด้อค่ะทุกคน หน้าน้อยๆนี่ ทาให้ยากหลาย ปัดหนีตลอด แม่นบ่ หืม นี่สนุก แต่เก่าเป็นผู้หญิงเขารักสวยรักงามนี่ ทาแป้งแต่งตัวนี่ แม่นบ่เพนเน่ ฮะ นั่น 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 โอ้ย นั่น นั่น เสียงอะไรลูก เสียงอะไร เพนเน่ เพนเน่ โอ้ โอ้ ทุกคน โอ้ โอ้ ดูดิ ดูดิ ตั๊กแตน ตั๊กแตนอะไรอยู่ในนั้นน่ะ อยู่ในนั่นน่ะ อันนี้นี่ อ่ะ ของใครนี่ นะ นั่น ตัวอะไรน่ะ ฮะ ตัวอะไร ก็เป็นจังซั่นล่ะบาดนี้ ตัวอีหยังน้อบาดนี้น้อ หืม ตัวอีหยังล่ะ เว้ายากหลายทุกคน แม่ละหัวฟูอยู่ว่าซั่น พ่อเพิ่นเอามาให้ ผมบ่ทันได้แห้งอยู่ ตอนนั้นสิเอาไดร์เป่าผมให้เพิ่น ไห้ว่าซั่น ตื่นเสียงไดร์ <laughs> มันเสียงดังเนาะค่ะนะ ก็เลยใช้วิธีการเอาพัดลมทอ ทอพัดลมนะคะทุกคน ผมเพิ่นแห้ง บัดนี้น่ะเข้าสู่หน้าหนาว บัดนี้ก็ทอบ่ได้แล้วพัดลม ก็ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาตินั่นแหล้ว เปิดเลย แต่เปิดไดร์นี่ไห้ขึ้นท่าเลยค่ะทุกคน เล็กน้อยเนาะ เพิ่นย้านเสียงดังนะคะทุกคน ก็มาทักทายเนาะค่ะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยและก็น้องเพนเน่ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องเพนเน่บ๊ายบายแล้วลูกแล้ว บ๊ายบาย ไม่สนใจเลยนะ บ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบาย